ไม่ต้องหาข้อเท็จจริงอะไรอีกแล้วข้อกฎหมายเลยว่าเขาผิดหรือไม่ผิดอ่ะ
พรรคการเมืองแบบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยมีทักษิณหรือว่า พรรคอื่นๆก็มาเป็นรัฐบาลเอ่อไม่สามารถ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยหรือแก้ปัญหาประเทศไทยได้นะฮะ
เออ
แล้วเราก็คงจะต้องอยู่กันแบบนี้ไป
ค่ะ
อีกสักสองสามปี นั่นก็คือเกมทางการเมือง แต่ผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะมองเกมทางการเมืองนะ น่าจะมองตามเหตุผลตามกฎหมายอะตามหลักฐาน
อืม ค่ะ
มากกว่า
อืม
แต่ว่ามันก็หลายคนมันก็อดอดคิดหรือว่าอดวิเคราะห์ในทำนองนั้นไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่า
อืม
โดยหลักฐานอะไรต่างๆในคดีของเศรษฐาเนี่ยมันมันสามารถคือมันเป็นคดีที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็น
ครับ
อืม
เพียงข้อกฎหมายเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ไม่ต้องหาข้อเท็จจริงอะไรอีกแล้วข้อกฎหมายเลยว่าเขาผิดหรือไม่ผิดอ่ะแล้วก็ที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าจะเป็นคำสั่งศาลหรือคำพิพากษาก็คืออันเดียวกันผู้รู้ให้มาแล้วใครที่ตอบเราอ่ะ
ครับ
อื
เขาให้มาแล้วครับว่าคำสั่งศาลในศาลชั้นต้นเนี่ยเขาจะเรียกเป็นคำสั่งอะไรเนี่ยเขาให้ชัดเจนเลยครับทั้งสองอันก็คือคำพิพากษาของศาลนั่นเองครับ
ม
วันนั้นมีสัมภาษณ์นักกฎหมายท่านหนึ่งท่านท่านท่านให้คำไปเลย ก็
อืม
จะบอกว่าคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาคำพิพากษาไม่ใช่คำสั่งมันก็มีค่าเท่ากันนะถามว่าแล้วติดคุกไหมล่ะติด <laughs> มันมันก็อย่างอาจารย์ว่าครับมันเป็นการเมืองหมดเลยมันแล้วมันจะไปกันยังไงเนี่ยครับข้าวของก็แพงค่าไฟก็แพง
ค่ะ
เอฟ ที ก็ไม่ลงค่าน้ำมันก็บอกมาจะลงก็ไม่ลงเออเอาแล้วมันไปยังไงอาจารย์ครับเนี่ยเราก็อดกันอย่างเงี้ยแหละครับซูซูกิถอนแล้วเนี่ยไปแล้วถอนแล้วซูบารุถอนแล้วเศรษฐาก็บอกผมเคารพในการตัดสินใจของเขาชาวบ้านก็บอกแล้วมันแปลว่าอะไรวะ
อืม
<laughs> สภาพเศรษฐกิจน่าเป็นห่วงนะครับบริษัท ที่เปิดรับสมัครพนักงานเมื่อวานเนี่ยครับสามสี่กว่าอัตราคนไปเข้าแถวหกร้อยคนเปิดสมัครเก้าโมงแม่งมาตั้งแต่หกโมงเย็นนะ
อ
คืนหนึ่งนะ
ครับ
ืม
เออบริษัทอะไรกันใจอะไรกันของญี่ปุ่นนะฮะโอ้แสดงว่ามันมันมันเดือดร้อนกันจริงๆนะครับอาจารย์เนี่ย ลำบากมากเลย
ครับเดือดร้อนหมด
ครับ
เดือดร้อนหมดครับพี่คือตอนนี้เนี่ย
ฮะ
พรรคการเมืองแบบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยมีทักษิณหรือว่า พรรคอื่นๆก็มาเป็นรัฐบาล มันก็ไม่สามารถ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยหรือแก้ปัญหาประเทศไทยได้นะฮะ
เออ ครับ
แล้วเราก็คงจะต้องอยู่กันแบบนี้ไป
ค่ะ
อีกสักสองสามปีนะครับห้รือถ้า
โอ
อืม
มี ยิ่งถ้ามี อะไรล่ะอุบัติเหตุทางการเมืองมันก็จะยิ่งหนักกว่านี้อีก
โอ
ถ้ามีการล้ม
้
อืม
รัฐประหงรัฐประหารเนี่ยประเทศไทยนู่นเนี่ยกลับไปอยู่ไปใกล้เคียงกับพม่านั่นแหละนะครับ
ใช่ต่างชาติเขาไม่
<chuckles>
เพราะงั้นเนี่ย
ยอมรับอะครับอ่า
เออ
ค่ะ
ก็ คือสถานการณ์ตอนนี้ในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่า
โอ้
คือภายใต้ความจำเป็นของสถานการณ์เนี่ย ต้องทำให้การเมืองเนี่ยมีเสถียรภาพ
อืม
ระดับหนึ่ง นะเพื่อที่จะประคับประคองสถานการณ์ไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้
อืม อืม
ถ้าหากว่ามีกลุ่มอำนาจใดมาเล่นเกมทางการเมืองและทำให้เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยมันสั่นคลอนเนี่ย มันสถานการณ์ก็จะยิ่งแย่ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับแล้วก็คนที่รับกรรมก็คือประชาชน
อืม
อืม ค่ะ
ครับข้าวของก็แพงมหาศาลเลยนะ
วันนี้
ใช่
เวลาจะหมดแล้วมันแพงจริงๆเลย
ถ้าถ้าจะให้ดีนะก็คือหนึ่งเนี่ยทักษิณอยู่เฉยๆอย่าไปยุ่งอะไรมากนะ
เออ เออ
แล้วสองก็คือปล่อยให้เศรษฐาก็บริหารไป
อืม
อืม
นะแล้วก็ถ้าจะล้มเนี่ยก็คือให้ล้มกันในสภาให้ให้อ่าอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาหรือลาออกไปเองหรือจะยุบสภาอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม อืม
ถ้าถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกกดดันมากๆตามครรลองไปเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างนั้นเป็นต้นนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อาศัยกลไก ทางองค์กรพิเศษยื่นศาลรัฐธรรมนูญยังยังไงก็ต้องเพลาๆลงไปเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันคือมันสร้างเรื่องแล้วก็มันทำให้เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยมันสั่นคลอนแล้วก็มีผลกระทบมากอย่างตอนนี้ตลาดหุ้นก็ย่ำแย่มากนะครับ
ไปแล้วหลุดพันสาม
อื
ครับ
แล้ว
ม
นั่นแหละ
ครับ
กับระบบหัวเข่าปวดท้องปวดหัว ระบบหน้าอกเรื่องหัวใจกว่าจะตัดสินใจกันหลายปี แต่พอมาได้กินนึงก็สั่งติดต่อเลย ลองมาชุดสองขวด
ลอง
เริ่มดี หัวเข่ามันก็เบาๆไปปวดท้องก็หายหัวใจปกติปวดหัวก็หายหายไปเสียเลย